Oh, what a night. Got your hands up high. We gonna party like it's nineteen ninety-nine. We at the bar. We doing shots, shots. We with these girls. You know they hot, hot.
Pop on the radio, drop the top and here we go, cruising down the sunset.
สวัสดีครับคุณผู้ชมหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับทีซีกล้าใน Travel Report นะครับหายไปนานขนาดนี้นะครับกลับมาทั้งทีต้องพาคุณผู้ชมมาที่เด็ด ๆ ที่เจ๋งๆหน่อยนะครับกับที่นี่เลยครับ Courtyard by Marriott Bangkok นั่นเองนะครับย่านราชดำรินั่นเองในวันนี้ครับเขาจัดงานอีเวนต์ขึ้นนะครับได้ยินว่าจะมีงานแฟชั่นโชว์ด้วยนะครับแล้วก็มีทานอาหารบุฟเฟ่ต์มากมายเลยทีเดียวนะครับเป็นงานเหมือน refreshment นะครับให้กับสื่อทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะครับได้รู้จักกับแบรนด์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นยังไงมีเนื้อหายังไงบ้างมีรายละเอียดยังไงบ้างน่าตื่นเต้นขนาดไหนเชิญชมในงานเลยครับ
Welcome to the club, D J spin those songs, party all night long. Scene is blowing up.
งานวันนี้จะเป็นของ Courtyard by Marriott กรุงเทพนะคะ จะโปรโมทเป็น The New Refreshing Stay สำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ แทนที่จะมาอยู่ในเมืองนะคะ ไม่จำเป็นทุกครั้งที่ต้องไปพักหรูหราขนาดนั้น แต่เป็นกันเองที่นี่ที่ Courtyard แบบ Refreshing Stay ค่ะ ถ้าจะมีแบบฟังก์ชันหรือว่าอยากจะโปรโมท Product หรือว่าแม้แต่กระทั่ง Birthday Party ก็ได้ มาจัดที่นี่แน่นอนสนุกแน่ แล้วก็เป็นกันเองแน่นอนค่ะ
I would like to ask you about uh, uh, why you recommend uh, Marriott Courtyard to your friends and the people traveling to Bangkok, why they should be here.
Number one, the absolute number one is the location. The location is perfect. It's a quiet soi, but close to everything. Two minute walk to the B T S, and you are by the best shopping, newest shopping mall, and even in the business hub if you're here for business. So location is number one. Number two, which is even so important, is personalized service. We have a very young, energetic, personalized service team here.
You can look harder than T N T. You could lie, say you're with M T V, but you don't exist if you're not on the list. At the V I P. Welcome to the club, dance away your cares, throw your hands in the air if you can't get enough. Welcome to the club, D J.
Spin those songs, party
Courtyard มีมีธีมเป็นเกี่ยวกับ refresh ใช่ไหมครับ แล้วก็ในเว็บไซต์เรามีมีสไตล์หลายแบบ แล้วก็ผมเราให้พวกเขาไปที่ warehouse ของของเรา แล้วก็เอ่อเลือกเอ่อเสื้อผ้าที่เหมาะกับธีม แล้วก็เราเรามีโมเดลเยอะๆ เพราะว่าเอ่อใช่ใช่ใช่มี เว็บไซต์เรามีมีโมเดลเยอะๆ แล้วก็เราช่วย Courtyard Marriott เกี่ยวกับเอ่อเสื้อผ้าแล้วก็เกี่ยวกับโมเดลด้วยครับ
Not on the list. At the B I B I B I B.
เป็นยังไงบ้างครับกับภาพบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้นะครับมีการเดินแฟชั่นโชว์แบบที่ผมว่านะครับโอ้โหนายแบบมากมายเลย แล้วก็เสื้อผ้าทั้งหมดจากซาโรรานะครับนอกจากนี้นะครับยังมีการแจกของรางวัลด้วย และทีมงานของเราก็คว้ารางวัลมาครับเขาบอกว่ามีการแข่ง refreshing อ่าเขาเรียกว่า refreshing race นะครับเหมือน amazing race แต่เป็น refreshing race นะครับเหมือนให้ไปถ่ายรูปตามแลนด์มาร์กต่างๆ รอบๆบริเวณเนี้นะครับแล้วก็แชร์ลง Facebook หลังจากนั้นนะครับก็ใครที่เร็วที่สุด แล้วได้คะแนนที่แบบ create ที่สุดนะครับก็รับของรางวัลไปเลยเป็น Marriott Courtyard ที่บาหลี ทีมงานของเราคว้ามาครับพี่ marketing นะครับคว้ามาแล้วนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของร้านอาหารด้วยนะครับ ใครที่อยากมาจัด business function ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับตะกี้ท่านผู้บริหารทั้งหลายนะครับก็แนะนำไปแล้วในเรื่องของโมโมคาเฟ่นั่นเองครับก็มาได้ครับที่ Courtyard by Marriott Bangkok นะครับย่านราชดำริแห่งนี้นี่เองนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วจริงๆนะครับไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าแน่นอนใน Travel Report กับผมทีซีก้าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ